มื้อนี้ก็พาเพื่อนๆเข้าสวนเด้อจ้ามาชมสวนบอนสวนต้นไม้ต่างๆอยู่ในบ้านเนาะ มื้อนี้ก็มาสำรวจอยู่ในสวนนั่นล่ะ อันนี้ต้นรวยบ่เลิกเด้อค่ะ เป็นต้นไม้มงคลเพิ่นออกดอกแล้ว อันฝั่งนี้ก็จะเป็นนกน้อยนำโชคนี่ก็เป็นลูกฟักเนาะค่ะ ยังบ่คันเอาเพิ่นลงมาอยู่ เพราะว่าต้นของเขาได้แห้งแล้วเนาะค่ะ อันนี้ต้นอะโวคาโดเด้อจ้า นี่ค่ะมื้อนี้ก็พาเข้าสวนเด้อค่ะก็มาสำรวจอยู่ในสวนเนาะว่า เป็นจั่งใดเนาะค่ะ อันนี้ก็อะโวคาโดคือกันเด้อค่ะ เป็นลูกกลม เอ่อ ลูกเรียวเนาะค่ะ ลูก ลูกเรียวๆ เรียวๆยาวๆเด้อค่ะ อันนี้มาเบิ่งมะนาวเด้อค่ะมะนาว เพิ่นมีหมากบ่น้อ โอ้ ออกหมากออกดอกอยู่แต่ว่าก็บ่ดกเนาะจ้า นี่ก็ต้นไม้ต่างๆเด้อค่ะก็มีต้นไม้ เอ่อ ต้นไม้ต่างๆอยู่ในบ้านนั่นล่ะ เอ้า พี่น้อง จะมาเบิ่งนำข่อยดู กล้วยด่างข่อยออกลูกแล้ว เพิ่งเคยเห็น ปลูกมาก็หลายปีแล้วเพิ่งเคยเห็น ปีนี้ล่ะค่ะ กล้วยด่างอีหลีเด้อค่ะ เนี่ยต้นเขาอ่ะ นี่ต้นน้อยเด้นี่ นี่เนี่ยต้นน้อยเขาเป็น เป็นใบด่างๆ นี่ก็ต้น ต้นใหญ่เขาเด้อค่ะ แล้วก็ออกแปลกเด้อค่ะ พี่น้องเบิ่งดู ปีซี้ขึ้นเทิงฟ้าพู้นน่ะ เอ้า เอ้า คือแปลกแท้ บ่ได้สังเกต มื้อวาน มื้อวานวันที่หนึ่งเนาะค่ะ ก็บ่ได้สังเกตบ่ได้มาเบิ่งเนาะค่ะ แปลกจั่งใด นี่จะเบิ่งเครือ เครือเขาจะซี้ขึ้นเทิงฟ้า แล้วมาเบิ่งเครือกล้วยที่ อ่า เครือ เครือกล้วยปกติเนาะ เพิ่นจะออกแบบนี้เนาะค่ะ เพิ่นจะออกมาด้านข้าง แต่ว่าอันนี้เครือกล้วยด่างเด้พี่น้องเอ้ย จะมาเบิ่งนำแหน่ นี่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  กล้วยด่างเด้อค่ะ กล้วยด่างนี่ค่ะ อันนี้ต้นน้อยเขา เนี่ย ถ้าบ่เชื่อนี่ สามสี่ต้นห้าต้นนี่เป็นกล้วยด่างเด้อค่ะ เนี่ย เป็นกล้วยด่าง เนี่ย ออกลูกแล้ว อ้าว เพิ่งเคยเห็น สะออนพี่น้องเพิ่งเคยเห็น ปลูกมาตั้งหลายปี ซุเที่ยปลูกประดับเด้พี่น้องบ่เคยว่าจะปลูกว่าสิได้เห็นดอกเห็นปีเขาแบบนี้เนาะค่ะ อ้าว ชมไปนำกันเด้อจ้ะ เนี่ยค่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ล่ะค่ะ